หากเห็นว่าคลิปหรือเนื้อหามีประโยชน์สามารถสนับสนุนโปรอ๋องได้โดยการสมัครด้วยรหัสแนะนำนี้หรือกดที่ลิงก์รายละเอียดใต้คลิปครับ เคยสงสัยไหมครับว่า Smart Contract บน blockchain ที่เราว่าฉลาดล้ำโลกแล้วเนี่ย จริง ๆ มันมีข้อจำกัดที่ใหญ่มากอยู่อย่างหนึ่งนั่นคือมันตาบอดต่อโลกภายนอก blockchain เนี่ยถูกออกแบบมาให้มีความปลอดภัยสูง แต่มันกลับไม่สามารถรับรู้ข้อมูลจากโลกจริงได้เลย ไม่รู้ว่าราคาทองคำวันนี้เท่าไหร่ ไม่รู้ผลการแข่งขันฟุตบอล หรือแม้แต่อุณหภูมิตอนนี้กี่องศา ถ้าไม่มีตัวกลางส่งข้อมูลเข้าไปครับ วันนี้ปออ๋องจะพาทุกคนไปรู้จักกับโปรเจกต์ที่ชื่อว่า APRO Oracle ครับ โปรเจกต์ที่อาสามาเป็นสะพานเชื่อมต่อข้อมูลเหล่านี้ แต่สิ่งที่ทำให้ APRO ต่างจากสะพานทั่วไปคือเขาไม่ได้ใช้แค่ระบบโค้ดธรรมดา แต่เขาเอา AI เข้ามาช่วยยืนยันความถูกต้องด้วย นี่คือนวัตกรรมที่น่าจับตามองมากครับ ก่อนจะไปเจาะลึก APRO เนี่ยปออ๋องขอปูพื้นสั้นๆ กับคำว่า Oracle ในโลกคริปโต ไม่ได้แปลว่าเทพพยากรณ์นะครับ แต่มันคือระบบป้อนข้อมูล สมมุติว่าเราจะสร้างแอปพลิเคชัน กู้ยืมเงินบน blockchain ระบบต้องรู้ราคาเหรียญแบบเรียลไทม์ใช่ไหมครับ Oracle นี่แหละครับ คือคนที่วิ่งไปดูราคาจากตลาดโลก แล้ววิ่งกลับมาบอก Smart Contract บน blockchain ถ้า Oracle ส่งข้อมูลมาผิด หายนะเกิดทันทีครับ พอร์ตแตกบ้างระบบรวน ดังนั้น ความแม่นยำและความรวดเร็วคือหัวใจสำคัญที่สุด และนี่คือโจทย์ที่ APRO เข้ามาแก้ APRO Oracle นิยามตัวเองว่าเป็น Oracle ยุคใหม่หรือ Oracle 3.0 ที่เน้นเรื่องของ Decentralized AI จุดเด่นของเขาก็คือการแก้ปัญหาเรื่อง Data Noise หรือข้อมูลขยะ ปกติ Oracle ทั่วไปอาจดึงราคาจากหลาย ๆ ที่ แล้วมาหาค่าเฉลี่ย แต่ APRO เนี่ยใช้ AI เข้ามาช่วยในกระบวนการ Verification หรือการตรวจสอบครับ ลองจินตนาการว่าแทนที่จะเชื่อแหล่งข้อมูลดิบ ๆ ทันทีเนี่ย APRO มี AI Agent คอยสแกนดูว่า ข้อมูลนี้ผิดปกติไหม มีปั่นราคาหลอก ๆ หรือเปล่า ก่อนที่จะส่งข้อมูลสุดท้ายที่สะอาดและชัวร์ขึ้นไปบน chain สิ่งนี้เนี่ยทำให้ APRO เป็นมากกว่าแค่เหรียญครับ แต่มันคือเชื้อเพลิงที่ขับเคลื่อนระบบตรวจสอบข้อมูลอัจฉริยะนี้ ยิ่งมีการใช้งานข้อมูลมาก ระบบนิเวศของ APRO ก็จะยิ่งแข็งแกร่ง อีกประเด็นที่ทำให้ APRO น่าสนใจในเชิงโครงสร้างคือตลาดที่เขาเลือกเล่นครับ เขาไม่ได้เป็นแค่ Oracle ทั่วไป แต่เขาโฟกัสไปที่ 2 เทรนด์ใหญ่ของโลกตอนนี้ 1 คือ Bitcoin Ecosystem เราเห็น Bitcoin Layer 2 เนี่ยเกิดขึ้นเยอะมาก และ chain พวกนี้ต้องการ Oracle ที่เร็ว และต้องการ Oracle ที่เร็วและเสถียรเพื่อรัน Smart Contract ซึ่ง APRO วางตัวเป็น Infrastructure หลักตรงนี้ 2 RWA หรือ Real World Asset การนำสินทรัพย์จริงอย่างอสังหาริมทรัพย์ หรือพันธบัตร มาอยู่บน blockchain ข้อมูลราคาสินทรัพย์พวกนี้เนี่ยต้องแม่นยำระดับวินาที และต้องเชื่อถือได้ 100%ซึ่งระบบ AI ของ APRO ออกแบบมาเพื่อรองรับความซับซ้อนตรงนี้โดยเฉพาะ ในเชิงเทคนิค APRO ไม่ได้ทำงานอยู่บน chain ใด chain หนึ่ง แต่เป็น Multi-Chain Oracle ครับ รองรับทั้ง Ethereum BNB Chain และ chain อื่น ๆ อีกมากมาย นั่นหมายความว่านักพัฒนาที่สร้างแอปบน chain ต่างๆ สามารถเรียกใช้บริการของ APRO ได้ทันที นี่คือการวางรากฐานเพื่อเป็น Infrastructure หรือโครงสร้างพื้นฐานของโลกเว็บ3อย่างแท้จริง การมีโทเค็น AT จึงเปรียบเสมือนการถือสิทธิ์ในการร่วมตรวจสอบและรักษาความปลอดภัยของเครือข่ายข้อมูลนี้นะครับ ยิ่งเครือข่ายขยายใหญ่ความต้องการใช้ Data ยิ่งสูง บทบาทของโทเค็นก็จะยิ่งชัดเจนขึ้น สรุปนะครับ APRO ไม่ใช่แค่เหรียญ สรุปนะครับ APRO หรือว่าโทเค็น AT เนี่ยไม่ใช่แค่เหรียญที่สร้างมาเพื่อเก็งกำไรเฉยๆ แต่เบื้องหลังคือโปรเจกต์ทางเทคโนโลยี ที่พยายามแก้ปัญหาคอขวดเรื่องข้อมูลในโลก blockchain ด้วยการผสานพลังของ Oracle กับ AI และการเจาะตลาด Bitcoin Layer 2 ทำให้ APRO เนี่ยเป็นหนึ่งในโปรเจกต์สาย Infrastructure ที่น่าศึกษาต่อมากๆครับสำหรับใครที่ชอบสาย tech หรือสายพื้นฐานแน่นๆ ในอนาคต เมื่อโลกเว็บ3โตขึ้น ข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำจะเป็นสิ่งที่มีค่ามหาศาล และ APRO ก็กำลังยืนอยู่ตรงกลางของกระแสความต้องการนั้นครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนเข้าใจกลไกการทำงานของ APRO ได้ลึกซึ้งขึ้นนะครับ การลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยง แต่ความรู้จะช่วยลดความเสี่ยงนั้นครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Then it's your chance to be ruthless.